ฮะ อยู่วะ เรียบร้อย ตัวนี้ปลาหยังวะฮะ โอ้ ปลายาว ถ่ายรูปดิ เอาก่อน โอ้ โอ้ เดี๋ยวจึงถ่ายนะ กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาหว่านแหอยู่สวนลูกพี่เนาะ 5 โมงแลงแล้ว หาก็เลิกงาน เฮ็ดโอทีมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เฮ็ดโอทีพี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาวเนาะ อยู่พุ้น อยู่ไสแน่ทุกคน ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ไสแน่ หนาวคือกันบ่ อยู่พี้คือมันหนาวแท้ หนาวแฮงเลยอยู่พี้ได้ สมุทรสาครนี่หนาวเลย ทุกคนอยู่ไสเนาะ หนาวคือกันบ่ สิมาหว่านแหนำกันเนี่ย มาเบิ่งนะ มาลุ้นนำกัน หนาวก็หว่านแห โอ้ย โอ้โห บ่ฝืนครับ ได้ปลาอยู่บ่ฮะ ได้ปลาปากใหญ่ตัวหนึ่งพอนะ สิเมือปิ้งกินนี่ น้ำบกอันนี้มันต้องถือบ้างแหละปลา โอ้ย แขกมา เย็นเด้ เย็นเด้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเอ้ย ได้ปลาปากใหญ่ตัวหนึ่งพอนะ บ่เอาหลายนะ ได้ปะวะ ได้ไหมเนี่ยจ๊ะ จะได้ไหมจ๊ะ มาลุ้นด้วยกันที่จ๊ะ บ่ตำบ่เติมหยังเลย เอาเกย 2 บาทก็บ่ได้เนาะ มาลุ้นนำกัน นี่จึงเอา แล้วเฮาสิมาเฮ็ดหยังเนาะ เฮาสิมาหว่านแหเฮ็ดหยัง เมือไปซะ อันสุดนี่ละเมือ <laughs> โอ้ย ลุ้นกัน สิได้ปลาอยู่บ่นี่ฮะ คือเงียบแท้พี่น้อง บ่ตำเลยนี่ โอ้ อิหยังวะ ใช่ปลาลูกพี่วะ โหดเลยนี่ หนองบก น้ำบก แล้วปกตินี่ โอ้ น้ำบกนี่บ่ค่อยพลาดนะหว่าน ไปลี้อยู่ไสหมดวะ ปลาจิระเม็ดอีหยังก็ โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้ เสือกอันนี้เนาะ ไปไสวะ ดึงลากนี่บ่รอดแล้วเพิ่น ยันเต็มอาญะแล้ว ขัดลงน้ำซื่อๆ นะนี่นะ อาจึบ <laughs> บ่ได้พอโต โอ้ย บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เลย มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่วะ โอ้ เบื่อหว่านแหบ่ได้ปลด โอ้ย หว่านแหบ่ได้ปลด ยุงหลายโพด สั่งแน่หนึ่ง หว่านแหอยู่สวนลูกพี่ หญ้าหลาย หญ้าติดคักเลย หว่านอยู่คลองเลย ออกหมดป่า หว่านอยู่คลองบ่ได้ขาดปานใด หว่านอยู่สวนลูกพี่เกาะชิบหายเลย หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ไล่ให้มันไปพุ่นก่อน ไล่ให้มันไปแจพุ่นก่อน ไปเรื่อยๆ หรือว่าต้องไปหว่านทางนั้นวะ หว่านทางนี้ตลอดได้ บ่ค่อยดึกบ่า โอ้ ขาดมาเกาะอันนี้แหละ ตำแม่ ตำ บ่ตำเลย โอ้ เหลือเชื่อเลยวะ เขาวะ โอ้ ปลาไปแคมพังวะ นี่ นั่นดิ แม่นดิ ปลาไปแคมพังเนี่ย โอ้โห เบิ่ง โดนแล้ว บ่ฮู้ปลาหยังวะ ปลากระพงบ่วะ เจระเม็ดนั่นน่ะ เจระเม็ด เออ ปลาจีนน้อย ได้แล้ว ปลาจีนน้อย โอ้ย จับมา ไป หนาวเดือน 1 เดือน 2 โอ้ ปลาอยู่แคมพังหมด น่ะ นั่นเด้ ตำ เจระเม็ดบ่วะ กระพงน้อย โอ้ บ่ปากหนองนี่ไปไสหมดวะ มีคนลักบ่วะ เอ้า หนองนี่เฮาบ่ได้กินเลยเด้ ปลาปาก น้อย ได้น้อย ตกบ่ค่อยถืก อะไรวะ ตึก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  กระพงอีกแล้ว ปลาอะไรวะนั่น ปลาแรด มีตัวใหญ่ เนี่ย พี่ช่าง โอ้ย เงียบใส่หม้อแท้ ปลาหยังวะ ตัวใหญ่เลยฮะ ระวังนะ ปลานั่นลูกพี่อีก เจระเม็ดใหญ่อยู่ โอ้ กระพง ถืกเยอะวะ ມີແຕ່ກະພົງວະ. ໂອ້ ໂອ້ ປາ ໂອ້ ຄືວະ. ປາຫຍັງວະ ຕຶກໆ ເມັດລະມັ້ງ ນີ້ ໂອ້ ຄາງດຳໃຫຍ່. ບໍ່ຜືງວະ ປາຫຼາຍເລີຍ ແລ່ນແຄມຕາພັງພຸ້ນໃນປາ. ປາມັນແລ່ນແຄມຕາພັງພຸ້ນນາ ປານີ້. <coughs> ຫຍ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີລະ ອອກບໍ່ໝົດ. ເບິ່ງກວບວາງນີ້ກ່ອນ. ຫຍັງວະ? ກະພົງ ເຈລະເມັດ ເຈລະເມັດນີ້ຫຼາຍແທ້ວະ. ຖ່າຍເລີຍ ຖ່າຍເລີຍ ຖ່າຍຍັງ? ເອີຍ ປາໃຫຍ່ ໂອ້ ໂອ້ ອອກໄດ້ຈັ່ງໃດວະ? ໂອ້ ໃຫຍ່ເດ້ປາ ໂອ້ ບໍ່ເຫັນຫາງມັນ. ໂອ້ ຫຼືວ່າບໍ່ຢູ່ໃນ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນແລ່ນຕຳແຫຊື່ໆບໍ່? ໄປ ໄປປ່ຽນຂ້າງນັ້ນ ບໍ່ໄຫວແນ່ນອນນະ ນ້ຳບົກລະ ຢ້ານວ່າໄດ້.
โอ้ โยนแฮงพุ ปลาหยังวะ ปลาน้อยได้อยู่นี่ ยุบยุบ เต็มอาญาและปลาน้อยอยู่นี่ บ่เจอเนี่ยบ่ตัวใหญ่ฮะ โอ้ มันจะลูกอีคางดำ บ่ช่วยกูเลย กดช่อยนี่ กดปลาซะ ปลาเรียบร้อยแล้วเลยเจ้าเอ้ย น้ำบกละยันว่าเนาะ ตายเฮาซะ โอ้ <laughs> ความมันหลายเนาะ มันหลายจนบ่ใหญ่ ตัวใหญ่วะ ออกครับ โอ้ ไปป่ะ โดนแน่ ขอลายนะ ขอปลาปากใหญ่ตัวหนึ่ง ที่มือเลยเนี่ย ถือกันเลยเนาะ ถือให้คอยอีหลี เออ เอายากอยู่ได้ปลา บกช่ำในมันยังยากอยู่ ปกติบกช่ำในเนี่ยบ่ค่อยรอดได้ปลา ไปแล้วเง่งแล้วเง่งแล้วได้ บ่ถืก เออ ปานเห็นยากอยู่ว่ะ ยอดพระ โอ้ย แหกขาดน้ำมันนี่เลย ໂອ້ຍ ປູເຊືອກເນາະ. ຕິດເຂົ້າລ່ອງຄັກອີ່ຫຼີວະ. ແລ່ນຢູ່ຕາມຂອບ. ເປັນຫຍັງ? ເຈົ້າຊິເອົານະ. ຕິດອີກແລ້ວ. ໂອ້ ປາ ຢູ່ຕຶກອື່ນເລີຍວະ ຈຳເລີຍວະ ຕ້ອງຫວ່ານໃຫ້ຖືກແຕ່ພັງ ຈຶ່ງຊິໄດ້. ປາຫຍັງວະ ພີລະເມັດອີກແລ້ວ. ຄາງດຳ. ໂອ້ ໂດນປາຫຍັງວະ? ໂອ້ ມຸດຕົມບໍ່? ຕົມບໍ່? ພີລະເມັດປ່ອຍເມື່ອກີ້ນີ້ຖືກອີກແລ້ວ. ໄປ. ເອົາວະ. ມັນຈະຄາງດຳ ເອົາວະ. ເຢຍ ໂອ້ຍ. ເຈົ້າຊິເອົານະ.
มีน้ำ มีน้ำ แกะ มีน้ำ เอาได้นี่ก็แกะ มันต้องบกกุญแจนี่หมดพู้นแหละ จึงจะได้ จึงมันสิได้ นี่มัน โอ้ย คางดำนี่ นิดนึง ว่าแล้วไม่มีพิษหรอก นี่ปล่อยหน่อยเอา ไหนลูกมัน โอ้ เอาวะ อยู่ซื่อๆ ขายสิได้จัก ขาย ฮะ อะไร อยู่วะ เรียบร้อย ตัวนี้ ปลาหยังวะฮะ โอ้ ปลาหยัง ถ่ายรูปดิ กดเอาก่อน โอ้ โอ้ เดี๋ยวจึงถ่ายนะ